แซ่บมาก จุงกะนะครับ สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็พาทุกคนทุกทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่ร้านอาหารแนวร้านญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่าร้านเทนยะนะครับ เทนยะนะครับ เทนยะเทนยะเทนยะนะครับนะเราไม่รู้ออกเสียงยังไงนะครับ แต่ก็เทนยะนะครับ <laughs> ก็จะพาทุกคนนะครับ มากินแนวแบบอุด้งนะครับนะเมื่อกี้เราก็มีการสั่งออเดอร์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็กำลังรออาหารอยู่นะครับนะเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเดี๋ยวมาจวดจวดด้วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับนะเดี๋ยวอาหารมานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับ เมนูแรกก็มาส่งแล้วนะครับ เป็นน้ำ <laughs> ลืมน้ำไปก่อน สดชื่นนะครับช่วงที่รออาหารนะครับผ่อนคลายนะครับคลายเครียดกันนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ จุงครับแมวบองปนเรื่องเรียนนะครับ ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อาหารที่เราสั่งก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ วันนี้นะครับแซ่บๆจวดๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับนะวันนี้พาทุกคนมากินอุด้งนะครับอุด้งสุกี้น้ำแล้วก็ กุ้งเทมปุระนะครับโอ้ยแซ่บๆจวดๆเลยครับสีสันสุดยอดเลยครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับนะก็ ก่อนที่เราจะกินนะครับทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เป็นยังไงนะสบายดีอยู่บ่ครับนะ ก็ขอให้ทุกคนสบายดีมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับ ส่วนผมก็สบายดีตามอัตภาพนะครับ ทุกคนนะครับ ก่อนที่เราจะกินนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับอ่ะมาจัดเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนนะ อุด้งนะครับสุกี้น้ำนะครับ กุ้งเทมปุระนะครับ แล้วก็มี อันนี้นะครับ เป็นคล้ายๆกับโรตีนะ เขาบอกว่าเป็นแผ่นแป้งนะครับโอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ จัดเลย อืม อร่อยมาก นี่ก็จะเป็นเห็ด เห็ดเข็มทองนะครับ ชุบแป้งทอด อืม อืมช้อนใหญ่มาก ซดน้ำทีเดียวหมด หมดถ้วยเลยนะครับ อืม เกี๊ยว แซ่บเลยฮะ อืม อร่อยมากครับ ลองดูนี้หน่อยนะครับ เป็นแป้งโรตีนะครับ อืม เห็ดเข็มทองนะครับชุบแป้งทอด อร่อยมากครับทุกคน แซ่บมาก อืม นี่จะเป็นแผ่นแป้งนะครับ ส่วนนี้จะเป็นปลาหมึกนะครับ ชุบแป้งทอด เป็นโรตี แซ่บมาก กุ้งเทมปุระ อือหือ ดูน้ำอ่ะ น้ำอร่อยมากครับทุกคน อาหาร ญี่ปุ่นนะครับเจแปนิส กรอบอร่อยมากครับ แซ่บมากนะครับจวดๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาเด้อจวด อืม แซ่บมากครับทุกคน อืม อร่อย ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับโอ้ วันนี้นะครับพาทุกคนนะครับมากิน อุด้งสุกี้น้ำนะครับพร้อมกับกุ้งเทมปุระนะครับแซ่บหลายนะครับแล้วก็มีแผ่นโรตี ชูราดซอสนะครับฉ่ำๆอร่อยมาก ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้กินอาหารญี่ปุ่นนะครับ หน้าตาเหมือนลูกครึ่งญี่ปุ่นเลยนะครับ หมดเกลี้ยงครับ อีกจานหนึ่งนะครับแต่กินไม่หมดหรอก อืม แซ่บครับกรอบๆ อืม อร่อยนะครับใช้ได้เลยครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณหลายๆครับนะแฟนคลับทุกผู้ทุกคนนะครับ แล้วก็สำหรับแฟนคลับนะที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับคอมเมนต์นะครับโอ้โหขอบคุณหลายๆนะครับนะ ถึงแม้ว่า เรา จะยังมีผู้ติดตามน้อยนะครับนะแต่เราก็จะสู้ไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็ยอดวิวเราก็อาจจะ drop ลงก็ ไม่เป็นไรนะครับนะก็รอกำลังใจนะครับรอความรู้สึกดีๆของแฟนคลับทุกคนทุกๆท่านนะครับมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาเป็นเพื่อนกันนะครับทุกคน โอเคนะครับวันนี้ก็อิ่มแล้วนะครับทุกคนนะก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับนะ ขอบคุณแมวบางโปนเรื่องเรียนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกๆท่านนะครับจุงก้าสวัสดีครับพบกันใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับ ตามมานะครับว่าเราจะไปกินอะไรต่อนะครับ